มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของน้องแทรกเตอร์นะคะ น้องแทรกเตอร์ที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ เพิ่นบอกเลข3โตวนะคะ แล้วก็ซี่ให้2โตวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
มันคือปวดจังวะ
มันเสียน้องแทรกเตอร์ลุกเด้อพี่น้องนะคะ การลุกลุกอย่างนี้เอาขึ้นอย่างนี้ ไม่ได้สร้างภาพนะคะ ขึ้นอย่างนี้จริงๆ นะคะ น้องแทรกเตอร์นะคะ
เหนียวใส่ติ เหนียวใส่มันบ่ใส่แพมเพิร์สมันบ่เหนียวได้ลูกเหนียวโหลดได้แม่สิแก้ออกแล้ว
เหนียวโลด
จะมาเป็นสะพานบุญให้น้องแทรกเตอร์
ดอก โอ้ย เหนียวแม่เหนียว เดี๋ยวน้ำหยอด
FC ฝากค่ากับข้าวมาให้น้องแทรกเตอร์นนทิยาก็เลยลอยมาตาม ก็บ่รู้ว่าเพิ่น
อืม
เห็นเพิ่นสงสารบ่รู้ว่าเพิ่นโชคดีเพราะส่วนมากแนวทางของน้องแทรกเตอร์ไม่ไปรัฐบาลไทยก็ไปประเทศลาว
รู้
ก็เลยต้องมาหากันอีกคือเก่า แสดงว่าดวงเรามีดวงสมพันธ์ต่อกันเนาะ <laughs> แต่มันเห็นนนทิยาลงรถมามันจะยิ้มนะคะนนทิยา ไม่กินส้มตำกินข้าวก็แม่บายเพิ่นบอกกินข้าวใหญ่ๆเพิ่นแซวเด้
หันบ่เห็น
<laughs> คำใหญ่ๆแซ
<laughs> แซวเป็นเด้ที่ว่าอ่อกคลิปเพิ่น
โอ้ติแล้วเว้าอยู่ติโอ
บๆ
้
กินคำใหญ่ๆแซ่บ
ผู้อื่นแล้วสิบ่เว้านำดิ
ออกคลิปนี่เพิ่นก็สิบ่เว้าปานใดที่ว่าคันหลังไมค์เพิ่นสิเว้าเพิ่นก็สิยิ้มให้นนทิยานะคะแสดงว่าเรามีบุญต่อกัน
อืม
น้องแทรกเตอร์เดี๋ยวเขียนกันเด้อ งวดนี้มันเป็นงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ ให้ FC โชคดีแน่เด้อ ให้เขารัฐบาลไทยจักงวดแน่เด้ออ้าว
โทรศัพท์มาอีกแล้ว
เดี๋ยว FC ฝากค่ะกับเขามาให้ FC หนองบัวลำพูฝากมาให้น้องแทรกเตอร์กับแม่บาย200นะคะ คุณมาลัย บุญมาแย้ม300คุณ นาฏนภา200รวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งมวล700 บาทนะคะ
สา
ถึงมือแล้วเด้อค่ะ
ธุ จ้า
ใช่เหรอใช่เหรอ
แล้ว FC ให้เจริญเจริญปีใหม่เนาะลูกหลานเนาะให้อยู่ดีมีแห้งให้ตึกเลขพร้อมเนาะ
ครับแม่ลูก
อ่า
ครับ
เอ้าจะบ่ต้องเบิ่งหน้าแม่ดอก
ยิ้มแบบ
อืม
จังสิแล้วพี่น้องยิ้มถึงความจริงใจของเด็กน้อยเด็กน้อยอายุ15
อืม
ปีแล้วเด้นี่ น้องแทรกเตอร์ งวดนี้ให้ FC โชคดีนำเด้อขอรัฐบาลไทย3ตัวจังๆจักงวดเน่
อืม
เอาตัวใดตัวใดตัวที่มันจะออกงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568เนี่ยเอา
ตอนได้ลูกละบอกคนเร็ว
เนาะมันสิบอกเจ้า
62
บอกคนลูกละบอกคน
มันสิออกอีหลีติคือบอกแต่ตัวเก่า
ก็สิรู้จักแต่ตัวเก่านี่ติลูก
เอาอีกตัวนึงเป็นตัวใดน้องแทรกเตอร์
ตัว 7
62กับหยังลูก
เจ็ดว่าซั่น
สอง
62โอเคยายเขียนลงแล้ว62
62 นะ อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งตัวใด
6 7
67
นี่บอกครู
62แล้วก็67แต่ยายสิเขียนแล้วก็จะให้น้องเฮกเตอร์ซี่เด้อตัวใดที่มันจะออก เขียนให้แล้ว62กับ67จะเอากล้อง ให้น้องแท็กเตอร์ซี่
อืม
เอา
หลาซีเด้อ
ตัวใดออกลูกตัวใดออก
4 6 2เอามือ
62
อันมันมีสองนิ้วไหมแม่นิ้วหนึ่ง4 6 2นิ้วหนึ่ง4 6 7พี่น้อง
เฮ้ยสี่ไม้ลูกสี่ไม้เอาตัวใดแท้เอาตัวใดแท้เอานิ้วเดียวเอานิ้วเดียว
เอานิ้วเดียวนิ้วเดียว
อืม
62โอเค
62
โอ้ยพี่น้อง FC ซื้อสองตัวโหลด แต่ว่าคนสี่จริงๆ462นะคะ
อันนั่นกันเอา
น่ารักมาก
เนาะ
พอทีมยินเราก็บอก62แล้วก็มาเก็ดนำนะตัวสุดท้ายนั่น
เออ
แมน
แม่น
หนูได้ยินว่า62แล้วก็7 เดี๋ยวจะเขียนเลขสามตัวให้เป็น627เด้อ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เออแมน
เพราะว่าเพิ่นเว้าจังซั่นอีหลีเนาะ
แม่น
แมนอยู่ได้ยินว่าซั่นล่ะ
คำแรกเพิ่นบอกว่าเป็น
62แล้วก็มาเก็ดนะ
เจ็ดสุดท้ายหมู่
แม่น
เป็น ไว้คันออกสามตัวแตกนี่ไง
627
แม่นที่แรกเพิ่นบอก62แล้วก็ว่า7
เจ้าคือบ่เขียนเจ็ดต่อตัวนั้นโลดจังบ่หลายตัวนั่นทะยา
เออ
หึ
นั่นแหมต่อตัวสองนี่แหม
บ่อันนี้เขาตัดสองตัวให้ไหม
เต้อ๋อ
เพราะว่าเพิ่น462แต่ว่าที่แรกเพิ่นบอก62แล้วก็ 7บัดนี้มาบอกใหม่เป็น 62แล้วก็
อ๋อ แม่น 67 นั่นน่ะ
67ตัวเพิ่นสี่จริงๆคือตัวนี้
62
บ่แน่เด้อาจจะออกงวดนี้นะเลขรัฐบาลไทยบ่แน่นะน้องลูกหลาน
62 ให้ FC โชคดีนำเด้อ
ปีใหม่นั่นเหรอ
ถ้าบ่ให้โชคดีบ่มาหากันอีกเด้เฮา
เป็นไหนสิถือบ่ลูก
คันอยากให้มาหาเถอะ
FC ถือบ่ลูก
อยากให้นนทิยามาหาให้ถูกเด้อ
ถือบ่ก็
ครับ
ถืออยู่
ถูกอยู่มันบอกว่า
ก็เพียงแค่ตัวนี้ไง
เออก็นั่นล่ะได้เป็นบอกเลขที่ถือบัดนี้ยังสิได้หลาย
เพิ่นบอกว่าถูกอยู่น้องแท็กเตอร์นะคะน้องแท็กเตอร์งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568เลข3ตัวเป็น627เลข2ตัวเป็น62กับ67เพิ่นซี่หายจริงๆเป็น62นะคะ <laughs> นอนไปมื้อนี้นอนไป
มานอนนอนไหวลงวังหันเด้เอาบ่พอ
นอนซ้ำนั่นน่ะ
บ่พอหานาที
โอ้เรานอนบ่ได้โดนดอก
เพิ่นกินนั่น เพิ่นอิหยังก่อน กินขนมจีนเนาะ
โอ้มื้อนี้เรากินเบียร์เด้
<laughs> กินทั้งเหล้าทั้งเบียร์
กินเบียร์กินทั้งเหล้าทั้งเบียร์เด้มื้อนี้เรา
เอาแม่
เรารู้สึกว่าเรา
คือว่าจังซั่น
แม่น
เป็นอยาก
เพิ่นคิดอยาก
พูดอยากเห็นหมู่กินก็อยาก
อัน นี่แหละน้องสาวยายเตี้ยแล้วให้กินเอาเบียร์ให้กินแซ่บว่าซั่นล่ะว่าแซ่บ
เอา
ก็บ่
แซ่บ
บ่แม่นเลขสิเข้าสามตัวทีนี้บ่เคย
แซ่บ
แซ่
กินเบียร์
แซ่
บแซ่บ
เทื่อคือ
บแท้
ว่าซั่น
กิน
เอาอีกแน่
<laughs> ก็อมเดียวแหละวะเขาก็บ่ให้กินหลายดอกอมเดียว
ก็บ่ให้กินหลายดอกให้
ให้จิบเดียว
จิบเทื่อละน้อยๆเอา
จิบเท่าละน้อยๆ
คิดจังไดจังกินเบียร์เลขสิเข้าสามตัวบ่งวดนี่ ฮะ ให้มันเข้า3ตัวได้เป็นพระเอกนำเพิ่นเด้อ
ไม่แต่เป็นตะตัวโกงหลายแต่
<laughs> ยิ้มแบบคนจริงใจเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้มีหยังดอกค่ะน้องแทรกเตอร์เพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงลุกเองบ่ได้นอนเองบ่ได้ ยามสิไปนอนแม่บายนี่ก็เอาขึ้นขี่หลังไป
กินข้าวก็ได้ป้อน
ยาม ป้อนข้าวทุกอย่างยามสิออกมาจากที่นอนมานี่ก็ต้องเอาขี่หลังมานั่งนี่นอนนี่ยามนอนก็ต้องอุ้มนอนยามลุกก็ต้องอุ้มลุกเว้าเรื่องนอนหาวแล้วบัดนี้
เกีย
เอ้ยบ่อยากอายเนาะนี่นะคนเบิ่งทั่วประเทศแม่
อย่าหาแม่หลายแถวเหลียง
<laughs> หยอกเพิ่นพี่น้อง เอ้า สรุปนะคะสรุปคลิปนี้นะคะแนวทางของน้องแทรกเตอร์นะคะงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568เพิ่นบอกที่แรกเพิ่นบอก62นะคะเพิ่นบอกว่า62แล้วเพิ่นก็ว่า7นนทิยาเลยเขียนให้เป็น627นะคะแล้วเลข2ตัวเพิ่นก็บอก62 67นะคะตัวที่เพิ่นซี่ว่าตัวที่จะออกเพิ่นซี่ให้62หางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
คันเฮา
ให้
ได้
FC โชคดีน้ำเด้อเอายิ้มเอายิ้ม
เงียบหวานขนาดเลยเนาะ
เลขสิเข้า 3ตัวยิ้มฟ้าขาดกันนะเอา หยอกแล้ว มาบ่อยๆเจนสนิทแล้ว
เห็นหน้ามากก็คิดฮอดเลยแท้
ถามหาล่ะ
เห็นหน้าก็คิดฮอด
ว่ากันนนทิยาบ่มาเพิ่นก็ถามหาเนาะ
ถามแม่เลขคือบ่มา
ก็ถาม
เออ
ก็สิว่าผู้มาถ่ายคลิปเลข
เอามาทายดูจ
เพิ่นเว้าบ่เป็น
นพ่อเมาแม่พ่อเมาเพิ่นให้522กับ532แม่เข้าของเพิ่น หนูมาดูจนพ่อเมารู้จักฮอดชื่อหนูแม่ พอดีถามว่าผู้ใดน่ะพ่อเมา
นอนก่อน นอนลงก่อน
นนทิยาบ่นะ
นอนลงนอนลงสิลูก
ขนาดพ่อเมาเป็นคนพิเศษนะยังจากแต่เพิ่นสินอนเด้อพี่น้องอะ
นอน
เราบ่ค่อยอยู่เฮียนดอกเราไปหารับจ้างตัว
บ่แม่น
แม่น คันมื้อใดเพิ่นเป็นคนปกติเพิ่นก็ไปรับจ้าง
เราเต้นแล้ว
ฮะ
เราเต้นแล้วแหม่
เต้นอีกละติ
เมื่อวานเราเต้นอ้อมทีบอ้อมแดนอยู่เนาะ
เรากินเหล้าเนาะเรา
เด็กแล้วเขา
เรากินเหล้า
ได้เป็น
เอาสินอนแม่นบ่สินั่งยิ้มอยู่นี่ <laughs> เบิ่งท่านอนเด้อบัดนี้แม่บายสิพานอนนอนจังไดนอนให้ FC ดูหน่อย
นอนมาลูกนอนมา
เอาแล้วนั่นเอาแล้วนั่น
ท่านอนนอนแบบนี้โอ้พี่น้อง อายุ14-15 ปีแล้ว นอนก็นอนจังซี่ล่ะ นะคะผู้ใดอยากนำบุญกับน้องแทรกเตอร์นะคะติดต่อนนทิยาโดยตรง 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ
ลำบากคือหยังตัว ลำบากลำบาก
add ไลน์ตามเบอร์นะคะ ให้ FC โชคดีแนวทางของน้องแทรกเตอร์นะคะ ขอบคุณ FC นะคะที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีตลอดปีและตลอดไปผู้ใดเห็นคลิปนี้นะคะโชคดีโชคดีนะคะ
ครับนั่นล่ะโอ้ย
ก็สิได้แม่ซักเสียผ้าให้